ครับก็ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับอาจารย์ปวีณนะครับ แล้วก็ทางเครือ EP PDMS Network นะครับที่ทำให้งานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับก็สำหรับหัวข้อของผมในวันนี้นะครับคือเรื่อง refractory VT/VF แล้วก็แถม electrical storm ให้นิดนึงนะครับรวมไปถึงเรื่อง double sequential external defibrillation นะครับว่าตอนนี้เรามีแนวทางการดูแลรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้อย่างไรบ้างนะครับ โอเค ก็ไม่มี conflict of interest นะครับสำหรับ topic นี้ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรบ้าง เรามี definition นะครับ มี common etiology นะครับ possibility แล้วก็ treatment option ในส่วนของตัว refractory VT/VF แล้วก็ electrical storm นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ double sequential external defibrillation นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่อง history นะครับ เทคนิค แล้วก็ recent practice นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการปฏิบัติอย่างไรบ้างเนาะ ก็ขอเริ่มที่เรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่อง refractory VT/VF แล้วก็ electrical storm นะครับ ผมให้ชื่อว่าเป็น the dark side of the resuscitation เพราะอะไร เพราะว่าพอเราเจอปุ๊บเราจะเริ่มมืดแปดด้านแล้วว่าจะเอายังไงดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดกันว่าเรามี option อะไรบ้างนะครับ มาดู definition กันก่อนนะครับคำว่า refractory VT/VF คืออะไร เราจะคุ้นเคยกับ ACLS guideline นะครับว่า refractory VT/VF หมายถึงการที่คนไข้ยังมี persist ของ VT หรือว่า VF rhythm อยู่ระหว่างที่เรากำลัง CPR คนไข้ หลังจากที่เราทำการช็อกไปแล้ว 3 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากอัลกอริทึมเราก็จะเห็นว่าช็อก 1 ช็อก 2 ช็อก 3 พอหลังจากช็อกที่ 3 ปุ๊บชื่อยาจะเริ่มโผล่มาก็คือ amiodarone และ lidocaine งั้นเราก็สามารถที่จะอนุมานได้ว่า amiodarone แล้วก็ lidocaine เนี่ย indicate ใน refractory VT VF ก็คือมันดื้อต่อการช็อกแล้วเราต้องการเสริมด้วยยา และเพื่อให้การช็อกของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม VT with pulse ก็ refractory ได้เช่นเดียวกัน ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นภาวะที่เป็น cardiac arrest นะครับ ส่วน electrical storm บางคนอาจจะยังมีการสับสนอยู่มันคล้ายๆกันครับ แต่ว่า electrical storm เนี่ยก็คือเมื่อเรามี episode ของ sustained ventricular arrhythmia ตั้งแต่ 3 episode ขึ้นไปนะครับภายใน 24 ชั่วโมง โดยแต่ละ episode ห่างกัน 5 นาที เพราะฉะนั้นเทอมนี้เราจะไม่ได้ใช้ในคนไข้ที่เป็น cardiac arrest เราจะใช้ในคนที่ยังมี pulse อยู่ โดยที่เมื่อเราพูดถึง sustained ventricular arrhythmia หมายความว่า ventricular arrhythmia ไม่ว่าจะเป็น VT monomorphic polymorphic นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมี tachytherapy เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น anti tachycardia pacing หรือว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับเทอมที่เรียกว่า overdrive pacing หรือการใช้ cardioversion หรือ defibrillation นะครับกับอันนี้คือหมายถึง sustain เนาะเพราะว่าถ้าเราบอกว่า non sustain VT เนี่ยมันหมายถึงว่า VT ที่มาน้อยกว่า 30 วิ หรือไม่ทำให้มี hemodynamic compromise นะครับ อ่ะก็อย่างที่บอกคือคนไข้เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมี cardiac arrest นะครับ ก็ พยายามอย่าสับสนนะครับ ทีนี้อันนี้เป็น hand draw เอามาให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ระหว่างการที่พอเรามี VT ช็อกปึ้ง เราเห็น sinus beat กลับมา 2 ตัว แล้วก็run VT ต่อ สิ่งนี้คือ successful termination นะครับ แต่ว่ามี early recurrent หมายความว่ายังไง หมายความว่าการช็อกของเราเนี่ยสำเร็จนะ เราใช้ไฟ 200 จูลเนี่ย เฮ้ย มันหลุด แต่ว่ามันกลับมาเป็นซ้ำ แสดงว่าในร่างกายคนไข้เนี่ยมันยังมีภาวะอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะ trigger arrhythmia ขึ้นมาใหม่ หรือว่าสภาวะของหัวใจในตอนนั้นน่ะ มันยังมีความเหมาะสมที่จะเกิดการหมุนวนของวงจรหัวใจเต้นผิดจังหวะได้อยู่นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นภาพแบบนี้ในการช็อกของเราแล้ว สิ่งที่เราควรจะคิดถึงต่อคือ เราจะต้องให้ยาอะไรเสริม เพื่อที่จะทำให้สภาวะในหัวใจอ่ะมันไม่เหมาะต่อการหมุนวนนะครับ ส่วนใหญ่คือพอเราเห็นภาพเป็น successful termination แล้วมี early recurrence เนี่ย เราจะต้องคิดถึง anti arrhythmic อะไม่ว่าอาจจะเป็น amiodarone เป็น lidocaine หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นทาง cardiologist เขาอาจจะมียาอื่นๆ อย่างเช่นแบบ flecainide อะไรพวกนี้ไปนะครับ ที่ให้เนี่ยเพื่อให้หัวใจเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่มันเริ่มไม่เหมาะสมต่อการหมุน แล้วพอเราช็อกครั้งต่อไปปึ้งมันจะได้ไม่ recurrent กลับมานะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างของภาพที่ 2 คืออะไร ภาพที่ 2 เนี่ยเรามี VT run มาแล้วเราช็อกปึ้งช็อกเสร็จปุ๊บมันไม่มีsinus beat กลับมาเลยแม้แต่ตัวเดียวเป็น run VT ต่อ อันเนี้ยคือแสดงว่าไฟเรามันไม่ถึงคำว่าไม่ถึงหมายความว่ายังไงหนึ่งไฟไม่ถึง heart อาจจะตำแหน่ง pad ไม่ดี พลังงานไม่พอนะครับ ไฟไม่ถึง threshold ของ heart เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยการที่เราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนตำแหน่ง paddle การปรับเทคนิค defib การเพิ่มพลังงาน จะใช้ได้ดีกับกลุ่มที่เป็น unsuccessful shock นะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีการทำ radio frequency ablation ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้กับทั้งสองปัญหานะครับ เช่นเดียวกัน หรือบางครั้งเราก็จะเจอว่าไอ้กลุ่มแรกที่เป็น successful termination เนี่ยคือพอเราช็อกไปเรื่อยๆปุ๊บมันหาย recurrent เพราะว่าการช็อกของเรามันทำให้เกิด myocardial injury พอ myocardial injury มากพอ มันจะเริ่มมี electrophysiologic property ที่มันเริ่มไม่เหมาะสมต่อการหมุนแล้ว คือเราช็อกจนมัน myocardial injury เยอะ พอคุณสมบัติมันเริ่มไม่เหมาะสม มันก็จะหมุนไม่ได้ มันก็จะเริ่ม recurrent ไปเอง แต่ว่าช็อก burden เยอะๆ ไม่ค่อยดีต่อ heart คนไข้นะครับ เราก็ไม่แนะนำให้ช็อกเยอะจนเกินไป ถ้าไม่จำเป็น ทีนี้cause ของ malignant ventricular arrhythmia มีอะไรบ้าง อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น cardiac cause เนาะ สิ่งที่เราจะเจอเยอะๆเลยก็คือ acute MI นะครับ เจอเยอะแน่นอน กลุ่ม cardiomyopathy นะครับ ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ischemic dilated นะครับ hypertrophic นะครับ arrhythmogenic cardiomyopathy อันนี้เราเปลี่ยนนะครับ ARVC ARVD เราไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเราพบว่ามันมีได้จากทั้ง2 ventricle เพราะฉะนั้นเราจะเรียกแค่ arrhythmogenic cardiomyopathy นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ARVC ALVC หรือว่า A by VC นะครับ อาจจะเป็น myocardial scar นะครับเป็น scar related VT ซึ่งก็เป็นกลุ่มพวกแบบเราคิดง่ายๆก็คือพวกเป็น MI มันเป็นชาติแล้วแล้วอยู่ๆคนไข้เกิด VT ขึ้นมา จะอยู่ในกลุ่ม ที่เป็น scar related VT หรือมันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คนไข้อาจจะเพิ่งเป็น MI มา 3 วัน 5 วัน แล้วมี VT กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มพิเศษที่เขาเรียกว่าเป็น quinidine responsive polymorphic VT ซึ่งอาจจะยากไปนิดนึงก็จะขอข้ามไปนะครับกลุ่ม channelopathy ผมไฮไลท์ตัวที่เจอบ่อยๆนะครับก็คือ Brugada syndrome แล้วก็ long QT syndrome กลุ่มนี้ก็มักจะเป็น polymorphic VT แล้วก็มี specific trigger นะครับอย่างเช่น Brugada ก็จะเป็นการนอนหลับเนาะหรือว่า long QT syndrome ที่เราเจอ commonly type 1 ก็จะเป็นการออกกำลังนะครับ CPVT ก็เป็นการออกกำลังเช่นเดียวกันพวกนี้มี specific trigger acquired long QT อันนี้เป็นปัญหาที่หมอ ER มองข้ามบ่อยมากนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยสนใจ QT interval กันส่วนใหญ่เกิดจาก drug interaction นะครับหรือว่า severe myocardial injury อย่างเช่นกลุ่มพวก Takotsubo หรือพวกแบบบีบในหัวแล้วมี invert T ตัวใหญ่ๆไอ้พวกนั้นมันก็ทำให้เกิด polymorphic VT ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็จาก guideline ESC นะครับเขาก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มโรคบางโรคเนี่ยมันจะเจอในช่วงอายุช่วงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปดูได้ผมไม่ได้มาลงรายละเอียดนะครับ ทีนี้เนี่ย pathophysiology ในแต่ละโรคมันต่างกัน ผมคงยังไม่ได้ลงลึก เพียงแต่ว่าจะย้ำว่า choice ในการ treatment ของเราในปัจจุบันนี้นะครับ เรารักษา arrhythmia แบบ mechanism based หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องคิดว่าเฮ้ยกลไกของ arrhythmia ของคนไข้รายนี้น่าจะเป็นอะไรเพื่อที่เราจะหยิบยาได้ถูกตัว หยิบการรักษาได้ถูกตัวนะครับ ทีนี้ electrical storm อาจจะต่างจาก refractory VF นิดหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา presume cause ได้เหมือนกัน เราสามารถที่จะให้ยาตัวเดียวกันได้นะครับ ก็เราขอพาไปดูทีละอย่างแล้วกัน ตัว ischemic induced VT VF เป็นตัวที่guideline แยกมาพูดเป็นพิเศษ แน่นอนมันเป็นกลุ่มใหญ่ที่เราเจอเยอะนะครับ เมื่อเราเจอเขาก็มีอะไรบ้าง option ของเรา ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไข้ STEMI แล้ว VT ขึ้น IV beta blocker prior PCI มีใช้ไหม ไม่มี ตัวที่เขา recommend ไม่มี เราอาจจะมี labetalol มี esmolol แต่ถามว่าเขา recommend ไหม ไม่ เขาให้อะไร metoprolol IV ไม่มีใช้นะครับ ก็ผ่านไป ก็คือเรารีบทำ revascularization ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าถามว่าก่อนหน้านั้นเราพอจะให้อะไรได้บ้างเนาะก็ สุดท้ายเราก็กลับมาที่เพื่อนเก่าครับ amiodarone กับ lidocaine สามารถให้ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราอยากจะทำ reperfusion therapy ให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นการให้ thrombolytic หรือว่าการทำ PCI ก็ตาม หลังทำแล้วถ้ายังมีก็ไปดูซิแก้ครบทุกเส้นหรือยังเป็น STEMI แต่ว่าเส้นอื่นก็ตีบก็ไปแก้ การเติม K เติม Mag นะครับ ไม่ให้มันต่ำนะ IV beta block ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sedation อันนี้สำคัญ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเรามี recurrent เพราะว่า sympathetic overactivity บางทีเราช็อกไปตูมตูมตูมไม่ออกจากคนไข้ sedate ใส่ tube ช็อกใหม่หาย ก็มีครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่ามี amiodarone กับ lidocaine อยู่ข้างล่างเป็นตัวสุดท้าย ถ้าเกิดว่าเราทำไอ้ข้างบนแล้วยังไม่หายนะครับ
กระดาษจะหมดนะ ต้องสีชมพู
ต่อมานะครับเป็น monomorphic VT ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของ ICD programming อันนี้ช่างของมันนะครับ เราจะพูดถึงกรณีที่เราเจอ monomorphic VT ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นกลุ่มพวก OMI NMI มานานๆ แล้วเป็น scar VT อันนี้เป็นกลุ่ม common ที่เราเจอเยอะ ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูguideline VT เขาจะบอกให้เรา sync ออกเลยเป็นคลาส1เพราะว่าคือวงจรพวกนี้มันค่อนข้างเสถียรยาจะเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามแบบให้เรา sync แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ย ICD programming ก็คือในอันนี้เขาจะพูดเน้นในคนที่แบบใส่เครื่องมาอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับเราสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีเป็นซ้ำเราก็สามารถให้อะไรได้บ้าง amiodarone ให้ได้ beta block ให้ได้ ก็อย่าลืม sedation อันนี้ก็จะแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ catheter ablation ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำได้ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอเองในกลุ่มที่แบบมีประวัติชัดเจน เคยเป็น MI เคยมีหัวใจขาดเลือดมาก่อน เคยทำ PCI และอยู่ๆเป็น VT มากลุ่มเนี้ย sync เลย แม้ว่าจะ stable ให้ sync ได้เลยนะครับ เป็น class 1 recommendation กลุ่ม polymorphic นี่จะซับซ้อนมากเพราะว่าโรคมันเยอะนะครับ แต่ละโรคก็จะมี treatment specific ของมัน ทีนี้ผมขอสรุปเลยละกัน ถ้าเกิดว่าเรามารวบรวมสำหรับใน ER ของเราเนี่ยว่าเราเหลือ option อะไรได้บ้างนะครับ ตัวไหนที่ผมขีดไว้คือเราไม่มีใช้ ตัวไหนที่ยังเป็นตัวดำๆอยู่ก็คือใช้ได้นะครับเราเห็นว่า STEMI reperfusion therapy นะครับ IV amiodarone IV lidocaine K max keep normal นะครับ Scar VT นะครับ Scar VT electrical therapy เป็น class 1 amiodarone ใช้ได้นะครับ amiodarone ใช้ได้ procainamide ไม่มีใช้เนาะไม่จริงๆก็อาจจะมีแต่ว่าใช้ไม่เป็นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงเป็น amiodarone อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกคือช็อกเอาดีกว่านะครับ Hyper K severe metabolic acidosis ซึ่ง severe met acido เนี่ยทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า interstitial hyper K ได้บางทีเราเจอว่าคนไข้ severe met acido เนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบเหมือน hyper K ได้มากนะเราก็สามารถที่จะ treat คล้ายๆกันได้ IV แคลเซียม อินซูลินกลูโคสไปขังได้นะ Hypo K Hypo K เนี่ยหลายคนจะชอบเข้าใจผิดว่า hypo K ต้อง hypo K มากๆต้องแก้ IV จริงๆแล้วมันต้องเป็น IV คู่ oral ถ้าทำได้ถ้ากินได้ เพราะว่า IV แก้ K เราแก้ได้ช้ากว่า oral นะ oral กินได้เยอะกว่าต่อโดสนะครับ Long QT CPVT IV beta blocker esmolol บางที่อาจจะมีนะครับ สามารถที่จะให้ได้ 0.5 มิลลิกรัม per กิโล IV slowly push ใน 30 วินาที Keep K max high normal เหมือนกัน acquire long QT keep K max high normal ไม่ใช่แค่ normal เราจะไม่พูดว่า K 4 max 2 เราจะพูดว่า K มากกว่า 4 max มากกว่า 2 หรือถ้าให้ดี K มากกว่า 4.5 4.5 ถึง 5 เพราะว่าเราต้องการดึง QT ให้มันแคบลง K แค่ 4 ไม่พอ ต้อง 4.5 ถึง 5 เพื่อที่จะดึง QT ให้มันแคบลงสักนิดหนึ่งนะครับ Brugada แล้วก็ Early Repolarization Syndrome ยาไม่มีใช้ เราก็คงต้องช็อกไปเรื่อยๆแต่ถ้าช็อกไม่ออกทำยังไง เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปอีกทีหนึ่งใน session ถัดไปนะครับ Sympathetic Blockade หรือ Stellate Ganglion Block เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่cardio ที่เขาทำเป็น อาจจะมาทำเพื่อ block sympathetic chain เป็น sympathetic blockade นะครับ Mechanical support ก็อันนี้ก็เริ่มเป็นปราการด่านสุดท้ายแล้ว IABP LVAD ECMO นะไปก็คงจะไม่ได้เกี่ยวกับ ER ของเราสักเท่าไหร่นะครับ และสุดท้าย radio frequency ablation นะครับ ถ้าทำได้อันนี้ก็จะช่วยได้ดีนะครับ ปัญหาก็คือมันทำระหว่าง CPR ไม่ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดี มันสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของ monomorphic VT ได้ดีมากๆนะครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็น PVC trigger VT เนี่ยก็จะ treat ได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าในบางอย่างนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม Brugada ที่มันแบบมาเรื่อยๆเลยต่อให้ใส่เครื่องแล้วเครื่องกระตุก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 อยู่เรื่อยๆ กลุ่มพวกนี้ การทำ ablation เนี่ยมันต้องทำเป็น epicardial ablation ซึ่งโดยเทคนิคแล้วยากกว่ากันมาก คือปกติแล้วเวลาเราใส่สายเข้าไป ablation นะครับ เราใส่ผ่าน vein พอเราใส่ผ่าน vein เข้าไปใน heart มันจะอยู่ข้างในเนาะ ข้างในก็คือฝั่ง endocardium ซึ่ง endocardium scar เจอเยอะในกลุ่ม MI ครับ พวก post MI จะเป็น endocardium scar แต่ใน Brugada มันเป็น epicardium มันจะทำยากมาก ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือมีอาจารย์กุลวีที่ทำได้ อาจารย์เป็น EP ตอนนี้อยู่ที่บำรุงราษฎร์ แต่ว่าอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจคือผมได้ยินอยู่ท่านเดียวในตอนนี้ นะครับ Salvage option นะเรามาดู salvage option ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราหน้ามืดเรามี option อะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่า ACLS เนี่ยบอกเราแค่ว่า amiodarone 2 dose lidocaine 2 dose แล้วจบกันทีนี้คือเหมือนกับแบบ หมดแล้วหมด option อันหนึงที่เราจะมาพูดกันต่อไปก็คือ double sequential external defibrillation นะครับที่เราจะพูดใน session หน้า ทีนี้ option อื่นๆมันจะเริ่มเป็น off label ใน condition นี้แหละ แต่ว่าเราจะมาพูดกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ Vector change double sequential triple sequential นะครับ anti arrhythmic เนี่ยจริงๆ มันก็ยังมี evidence อยู่แค่ 2 ตัว แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องของ lidocaine ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย maximum dose ของ lidocaine ที่เราให้ได้ภายใน 1 ชั่วโมงแรกเนี่ยอยู่ที่ 3 มิลลิกรัมต่อกิโล จากประสบการณ์ในเคสที่เป็น acute STEMI เคยให้ 1 0.5 0.5 0.5 และ 0.5 แล้วหายนะครับ โอเคครับ คือตอนนั้นเราก็หมด option จริงๆ เพราะว่าเหมือนเวรดึกเครื่อง defib มีเครื่องเดียวบุคลากรไม่พอ เราก็มองว่าเฮ้ยคือคนไข้ที่ผมเจอเนี่ยเป็น inferior wall inferior wall แบบชัดเจน แล้วก็คนไข้เป็น VF ขึ้น VF ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเราก็ ให้ไปแล้ว1 0.5 ไม่ออก เอายังไงดี เรายังเหลืออีกว่าเราให้ได้3มิลลิกรัมต่อกิโลเราให้ไปแค่ 1.5 มันยังเหลือ space ให้เราให้ได้อยู่ เติมสิครับรออะไร เราก็ให้ไปอีก 0.5 มิลลิกรัมต่อกิโล ตอนนั้นก็คือ 40 มิลลิกรัม ให้ไป โดสที่ 3 ไม่หลุดครบเวลาให้ไปอีกทีโดสที่ 4 หลุด คนไข้ ROSC ได้ อันนี้เป็น option หนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไข้ acute STEMI เราอาจจะลองใช้ดูได้ เพราะว่า ตอนนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าหน้าที่เราก็คือทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะช่วยคนไข้ได้แล้วลิโดเคนมันเป็นยาที่มี evidence ในการที่จะช่วยเรื่อง ischemic induced VTVF ได้จริงนะครับและเราไม่ได้ให้ overdose นะเราไม่ได้ให้ overdose แค่มันยังไม่มี evidence ในตอนนี้ แต่ว่าถ้าถามว่ามันถึงจุดที่เรามืดแปดด้านแล้วอะ เราก็ต้องทำทุกทางเพื่อที่จะให้ได้นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดสำหรับ refractory VTVF แล้วก็ electrical storm นะครับ มันเป็นภาวะที่แน่นอนท้าทายกับ EP ของเรามากๆ เวลาเจอทีไรเราก็หน้ามืดทุกทีนะครับ คือคงทุกคนคงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของ mechanism based treatment เพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดแต่ละโรคได้ภายในเวลาอันสั้นเนาะแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีกลไกของมัน และแต่ละกลไกมันก็จะมียาที่เหมาะสมของมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทราบประวัติหรือว่าเราพอที่จะ presume ได้พอที่จะอนุมานได้ว่าคนไข้น่าจะเป็นอันเนี้ยจากอายุจาก setting คนไข้เราก็จะสามารถที่จะเลือกยาได้ถูกตัว หรือว่าเลือกวิธีได้ถูกต้องนะครับ ก็อย่าลืมอีกอันหนึ่งที่อย่าลืมก็คือถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ arrest แล้วมี electrical storm อย่าลืมในเรื่องของ deep sedation ใส่ tube ตัวนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆคือ soft paddle คือเวลาที่เราแปะ adhesive pad แล้วเราช็อกไปเรื่อยๆพวกนี้มันเสื่อมไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ใช้ บางทีเราอาจจะต้องแกะออกแล้วช็อกมือนะเป็น manual defib บางทีอาจจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็มีส่วนเพราะว่าเข้าใจว่าบางที่เนี่ยเราไม่ได้แกะแผ่นใหม่ทุกครั้ง บางทีมันก็มีของใช้แล้วมาบ้าง ซึ่งมันก็อาจจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ช็อกไม่ออก เปลี่ยนเป็น hard paddle เลย เปลี่ยนเป็นช็อกมือนะ อันนี้ก็อาจจะได้ผลดีขึ้นนะครับ โอเค ก็สำหรับ session ที่ 1 ของผมก็จะจบที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ session ที่ 2 ครับสำหรับ Double Sequential External Defibrillation
ขอบคุณอาจารย์เอกมากครับ Refractory VT สั้นเข้าใจง่ายนะครับ ในอัลกอริทึมเนี่ย เราเจอเหมือนที่อาจารย์ว่าเลยครับ จบที่2โดสตอน lidocaine กับ
ใช่
amiodarone 300 150 จบ
จบ แล้วเราก็จบไปด้วยเลย
ที่ แล้วเราก็จบไปด้วย ทีนี้คำถาม สรุปเราจะให้amiodarone ก่อนหรือจะให้ลิโดเคนก่อน
เราต้องบอกว่าจาก trial เนี่ยมันไม่มี evidence ที่ให้ทั้งสองตัว
ครับ
trial เขาให้แค่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วเขาก็แบบเอาไปดู outcome เลย เพราะฉะนั้น มันไม่มี evidence รองรับละกันว่าควรจะให้ตัวไหนก่อน
ครับ
แค่บอกว่าเหมือนคุณสามารถเลือกตัวไหนก็ได้ว่าอย่างนั้นแหละว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็น amiodarone หรือว่าลิโดเคน
ครับ
อาจจะแล้วแต่ความคุ้นมือแล้วแต่ว่าโรงพยาบาลไม่มี preservative free เราไม่อยากเสี่ยงกับคนไข้เราก็อาจจะเลือก amiodarone ซึ่งก็เป็น option ที่ทำได้ แต่ว่ายังไม่มี evidence ว่าให้สองตัวพร้อมกันแล้วมันรอดมากขึ้นไหมอันนี้ยังไม่มี
ครับ
เราก็อาจจะต้องรอดูต่อไปหรือถ้าอาจารย์ท่านใดที่อยากจะทำวิจัย ก็ได้เช่นเดียวกัน
คำถามครับหลาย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 โรงพยาบาลตอนนี้เวลาเจอ refractory VT/VF อาจารย์ก็จะให้ amiodarone ก่อน เพราะในอัลกอริทึมบอกว่า amiodarone อ๋ออ้าวเราต้องให้ amiodarone ก่อน มีลิโดเคนครับโอ้มัน refractory VT/VF งั้นก็ให้ลิโดเคนต่อเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจบแค่สองถูกไหมครับ
ใช่
หลาย ๆ ที่ก็เลยให้เป็น amiodarone ก่อนแล้วตามด้วยลิโดเคนตามมา เพื่อที่จะแก้ VT refractory VT/VF คำถาม ยาสองตัวเนี่ย action มันออกฤทธิ์ที่ heart ค่อนข้างหักล้างกันถูกไหมครับอาจารย์
มันจะมีบางส่วนที่มันหักล้างกันอย่างเช่น amiodarone เนี่ยทำให้ QT ยาวขึ้น
ใช่ครับ
ในขณะที่ลิโดเคนทำให้ QT สั้นลง
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าอันนี้เราพูดถึงตัวสมมติเราพูดถึง MI ละกัน STEMI ซึ่งเป็นอันที่เราเจอได้บ่อยมากๆอันหนึ่ง คือถามว่าในกลไกที่ทำให้ STEMI เกิด VTVF เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 อัน ซึ่ง มันมี QT prolong ด้วยอันหนึ่งที่เราให้ลิโดเคนน่าจะช่วย แต่อย่างไรก็ตามมันก็สามารถเกิดจาก QT สั้นเกินไปได้เหมือนกันที่ amiodarone ก็อาจจะช่วย
ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าคนไข้ที่อยู่ตรงหน้าเราคนนี้โอเคเป็น MI arrest แต่ว่า arrest ด้วยกลไกไหนวะ มัน เราไม่สามารถใช่เราไม่สามารถลงลึกได้ตอนนั้นว่าเฮ้ยตอนนี้มัน
มันไม่มีใครรู้นะตอนนั้น
arrest จากกลไกที่แบบ QT สั้นเกิน หรือเปล่าเราต้องให้ amiodarone หรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่แบบ QT กำลังยาวคือมันสามารถที่จะเกิดได้ทั้งคู่ แล้วบางทีเราไม่รู้เราบอกไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราคนไข้เป็น witness arrest อยู่ที่ ER เราเห็นตอนนี้มันกำลังยกเป็น tombstone เอ๊ะ tombstone ST elevation เนี่ยคือ QT ultra short มากๆ สั้นมากๆอ่ะอันเนี้ย
อืม
amiodarone ก็อาจจะมีประโยชน์
อ๋อ
เช่นเดียวกัน
ผมเข้าใจครับ แต่ว่าที่เขาบอกที่ใน recommendation ใน paper ต้องบอกว่าใน paper บอกว่า lidocaine น่าจะ preferable ในกลุ่ม MI อันนี้ก็อาจจะไม่จริงขึ้นอยู่กับ stage ที่คนไข้มา
ใช่ใช่คือมันเป็นเรื่องของ stage ด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าโดยกลไกก็คือมี3กลไก2ใน3ลิโดเคนดีกว่า
อ๋อเข้าใจ
1ใน3 amiodarone ดีกว่าอ่ะอันนี้มันก็คือมันไม่มีคนทำ head to head เราก็คงแยกยากมันแยกยากครับ
ครับครับ ครับ เข้าใจขึ้นมากครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็ยังบอกว่า อาจารย์จะให้ amiodarone ก่อนหรือลิโดเคนก่อนไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดใช่
หรืออาจจะบางที่อาจารย์ให้ลิโดเคนก่อน แล้วค่อย amiodarone ตาม นะครับ ก็ไม่ผิดอีก
ไม่ผิด
ครับ โอเค ขอบคุณอาจารย์ณัฐพัฒน์มากนะครับ ในระหว่างนี้ให้อาจารย์พักกินน้ำก่อนนะครับ เรารอคอยบอกว่ารอคอยคำถามนะครับ โอเค session นี้ต้องบอกว่าขอบคุณบริษัท Viatris นะครับ ที่เป็น sponsorship ให้เราด้วยนะครับ ในการจัดงาน ต้องบอกว่า virtual roundtable discussion วันนี้ทั้งออนไลน์และ on-site นะครับ ก็ product ของ Viatris นะครับ Celebrex นะครับ เรามีเจ้าพ่อ Celebrex ของแห่งประเทศไทยมานั่งกินอยู่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อตัวจริงของ Celebrex แห่งประเทศไทยนะครับพี่ลี่นั่นเองนะครับ ก็แล้วก็ Celebrex ผมคิดว่าทุกท่านก็คงทราบดีนะครับ เป็น selective COX-2 ตัวแรก ๆนะครับ ของโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีใช้อยู่ FDA ก็ approve นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Reparil นะครับ Reparil ก็มีทั้งแบบกินและแบบทา ตัวนี้เป็น bradykinin ครับ เอาไว้ลด traumatic edema นะครับ indication เขาเลยพระเอกเขาเลยก็คือ ถ้าอาจารย์เจอเคส อุบัติเหตุมา ปวดบวม ปวดอาจารย์จะให้ Celebrex บวกกับ Reparil ได้ไหมได้นะครับ บวกกับพาราได้ไหมได้นะครับ เพราะมันเป็น multimodal action นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มีข้อบ่งชี้ในการใช้แทน Daflon ได้ด้วยนะDaflon ก็ลดได้ ก็คืออะไรครับ ลด hemorrhoid เอาไป treat hemorrhoid ด้วยนะครับ dosage นะครับ dosage Reparil สั่งยังไง2คูณ3นะครับ2คูณ3 7 วันก็ได้นะครับหรืออาจารย์อาจจะให้ยาว 2 อาทิตย์ก็ได้นะครับ GI ตัว GI side effect ไม่ยังไม่เห็น study นะครับ ส่วน pain efficacy ใน Reparil เนี่ยยังไม่เห็น efficacy เหมือนกันนะครับยังเขาเรียกว่าเขายังไม่ได้ study แต่เขา study ในเฉพาะใน edema นะครับ ก็มียาสองตัวนี้สำหรับบริษัทไวขอบคุณมากๆนะครับ